โอเคสวัสดีครับผม นี่อยู่ที่ Honda Big Wing วันนี้มารวม พลเฉพาะกิจนะครับนี้ไปงานบุญนะครับเหล่านี้เราจะมุ่ง ไปที่อำเภอเนินมะปรางนะไปช่วยน้องที่บ้านไฟไหม้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูว่า เป็นยังไงนะครับเราก็มีสิ่งของบริจาคนะครับ บางส่วนนะครับวันนี้ก็ มีหลายๆคันนะอันนี้ทีมงานเรา นะครับ ตอนนี้อีกโซนนึง ทีมงานสุเทพ อันนี้เป็นคนนะครับ ทีมงานที่จะไปกัน นะ ไปไหนกันครับ ไปไหนกัน
เดินฟังครับเดินฟังครับ
ไปไหม
ไปดูลิง
ไปดูลิงไปดูลิง อ่ะโอเคประมาณนี้ นะ ไกล นะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เนินมะปรางนะครับเดี๋ยวรอทีมงานครบก่อนโอเคไป นี่ก็จะไปละ ทีมงาน นะครับพร้อม ไหมนะพร้อมไหมนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกัน เราจะไปก่อนไปกัน ตอนนี้ของมาละ นะได้สนับสนุนจากบิ๊กวิงพามาส่ง นะครับก็มี อะไรบ้างตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวี เอ๊ะ ไม่ว่างจับกล้องอยู่ อันนี้เราจะไว้ที่นี่ อันนี้บ้านนี่บ้านญาติเขาเหรอ
ใช่พี่
ฮะ
ของไว้นี่ก่อน
แล้วไหนคนเด็กเนี่ยสองคนนี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับคุณลุงก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีคุณตาก่อน
มาแล้วลูกสาวมาแล้วมาสวัสดีจ้าก่อน
อันนี้เป็น
อันนี้หลานชายครับ
ที่ไฟไหม้เหรอ
ครับ
มีของเล่นไหมไม่มีของเล่นเลยนะโอเคไหม ของเล่นไม่มีเลยนะ
อ๋อ นี่เขาถ่ายไว้แรก
แบตก็จะหมด แบตจะหมด
ไม่พร้อมเลยอะโอ้โห
<laughs> ไอสัตว์พอตอนจะขึ้นแบตหมดอีก เดี๋ยวเหลือไว้ถ่ายตอนเข้าโค้งอีกนิดนึง นะอันนี้ยูทูบเบอร์อันนี้หลาย channel
ส่วนมากจะทำสเก็ตครับ ส่วนมากจะทำสเก็ตครับ
เก็บไว้ข้างในบ้านนี้ ถ่ายรูปตรงไหน
นั่งนี้เลย เอาไว้อันนี้ก่อนเลย
นะครับมี กามร้อน เฮ้ยเกมเพย์เหรอ
เตรียมเพลง
เกมเพลย์พี่
เพย์ซิก ตู้เย็นก็มา ครับวันนี้ก็มาไว้ที่นี่
เงินเหลือ เงินเหลือ
เหลือไหม
เงินเหลือใส่ซองไว้แล้วนะ
โอเค นี่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่ะโอเควันนี้ได้เขียวเล่นแล้วก็ได้บุญ อิ่มบุญอิ่มใจ นะหลายที่อาร์ตก็มานะต่างคนต่างดูกันแล้วกันเนี่ย อ่ะโอเค <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไว้ทริปหน้านะถ้าเกิดมีการบุญไหนก็เดี๋ยวเราไปอีกโอเคบาย
ถ้าเบามากเลยนะ ค่ะ